คนที่มีพลังในการสื่อสารมากที่สุดคือคนที่เข้าใจ audience มากที่สุด คนไทยไม่เคยเรียนรู้ว่าตัวเองมีอำนาจ
อื
มีสิทธิ
มฮะ
มีเสรีภาพ
โอ้
และมี creativity เป็นของตัวเองได้
ฮะ
คนไทยเลยไม่เคยใช้ critical thinking และ problem solving อะไรเลย
อืม
การสื่อสารทำให้คนฉลาดได้ ถ้าในประเทศที่มีแต่สื่อที่กระตุ้นอารมณ์ คนโง่นะ แล้วก็คนก็จะติดกับอยู่กับเรื่องของอารมณ์ มันได้ทำให้ประเทศเคลื่อนไปไหนเลย
อาจารย์ทำโครงการที่เรียกว่า ARTiculate Thailand
คลาสนี้เด็กต้องได้อะไรเมื่อเรียนจบ ไม่ใช่เด็กต้องได้ A เท่าไหร่ สามารถเป็น Content Creator มี Public Speaking มี Creativity การเจรจาต่อรองคนว่ามันเป็น Communication ที่สำคัญมาก
ครับ
บนโลกใบนี้ ฉันต้องชนะ ฉันต้องชนะ เขาต้องยอมฉัน และเดินออกไปอย่างเป็นผู้ชนะ อันนั้นมีแต่ในละครน้ำเน่าอะเวลาที่เราจะ judge ว่าคนคนหนึ่งทำงานได้แค่นี้ หันมาถามตัวเองหรือยังว่า brief อะไร ลูกน้องก็ไม่กล้าถามเวลาที่ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหม เพราะว่ากลัวโง่ แต่นี่คือองค์กรไทยนะ เยอะมาก
สวัสดีครับทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AIM HOUR นะครับ วันนี้ AIM HOUR จะมาคุยเรื่องของหนึ่งในทักษะที่เขาว่ากันว่าเป็นทักษะสำคัญในโลกในอนาคตนะครับ มันคือเรื่องของการสื่อสารครับ และวันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์ขวัญนะครับ อาจารย์ขวัญวรรณ์ขวัญพลจันทร์นะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ที่ทำงานด้านเกี่ยวกับการสื่อสารที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับอาจารย์ขวัญสวัสดีครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาขอความรู้
ได้เลย
พอเอ่ยว่าเป็นอาจารย์เนี่ยอยากทราบว่าอาจารย์ตอนนี้สอนอยู่คณะไหนอย่างไรบ้างครับ
อือฮึ อือฮึ ขวัญมาสร้างหลักสูตรให้วิทยาลัยนานาชาตินะคะ หลักสูตรเราคือ Media and Communication
ครับ
ภาษาไทยก็คือสื่อและการสื่อสาร แต่ตอนที่มาสร้างหลักสูตรเนี้ยก็โชคดีที่ขวัญสร้างตอนที่มันกำลังเกิด Digital Disruption เราก็ค้นพบพอเรามาทีหลังเนี่ย เราก็จะไม่อยากซ้ำในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในตลาด
อืม
เราเน้นที่การสร้างคอนเทนต์
ฮะ
storytelling
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติเราสร้างมาแล้ว1คอนเทนต์ถ้าจะเอาให้ work ที่สุด มันต้อง generate ได้ 10 แพลตฟอร์ม
ครับ
ไม่งั้นมันเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการสร้างคอนเทนต์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนหลักสูตรสร้างเนี่ยเราไม่ได้มานั่งแบ่งว่านี่คือฟิล์มนะนี่คือทีวีนะนี่คือ
ฮะ
PR เพราะมันหลอมกันหมดแล้ว
ฮะ
เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ เป็นแค่ Creative Content กับ Digital Journalism แล้วก็ Integrated Media ซึ่งเหมือนพวก Communication Management
ครับ
พวกที่ทำ Digital Campaign ทั้งหลาย 3 อันก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ
โลกยุคใหม่เนี่ยเวลาอาจารย์ไปสอนเนี่ยมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างครับ
โอ้โห สอนมา 20 ปีแล้วนะคะ คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยพูดในเลคเชอร์ 2 ชั่วโมงเนี่ยใครๆก็ฟัง เพราะดุ
ครับ
แล้วเวลาสอนนี่แทบจะเต้นบัลเล่ต์เดินจากหน้าห้องไปหลังห้องได้เสมอ คือไม่มีใครหลับ ทุกวันนี้เนี่ยพูดเรื่องหนึ่งไม่ต้องเกิน 10 นาทีนะ แล้วบังคับให้ทำอะไรกันเดี๋ยวนี้เลย
อืม
แล้วบังคับให้มี response นะ ต้องมี interaction จะมานั่ง
อืม
passive ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าโซเชียลมีเดียมันก็บังคับให้พวกเราต้องมี response มี
ฮะ
engagement ซึ่งนั่นคือ active
ฮะ
ไม่ใช่แบบ passive audience นะแล้วก็เรียนจากโซเชียลมีเดียเพราะว่าชีวิตของเด็กทุกคนเขาอยู่ในนั้นเขาไม่ได้อยู่กับเรา
ฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
เดี๋ยวนี้เวลาที่จะทำการเรียนการสอนมันก็โหดขึ้นมาก คือจะมาสักแต่ communicate ไปไม่ได้ละ มันต้องดูแล้วว่า audience ของเราเขาเป็นแบบไหน เขาต้องการอะไร เขาอยากได้อะไร แล้วอะไรที่มันจะ catch attention ของเขา ขวัญไม่เคยเอา PowerPoint เป็นตัวนำ
อืม
คือขวัญเนี่ย train acting มา ขวัญคือ actor PowerPoint คือฉาก ดังนั้นขวัญจะต้อง lead ทุกคนตาทุกคนต้องอยู่ที่ขวัญ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ที่
โอ้
PowerPoint
ฮะ
แล้วขวัญโหดด้วยซ้ำขวัญไม่ได้มานั่งพูดตาม PowerPoint สำคัญที่สุดใน communication คือการสร้างความรู้สึกร่วม
อา
ถ้าเราสร้าง storytelling ใด ๆ ใน communication แล้วไม่ทำให้เกิดอารมณ์ร่วม
ฮะ
ไม่มีใครฟังเรา
แต่มันน่าจะต้องใช้ energy เยอะเหมือนกัน
โอ้โห
ความพอดีคือประมาณไหนอะครับอาจารย์
เสร็จ 50 นาทีนี่คือขวัญเหมือนกับลุกขึ้นต่อยมวยมาหนึ่ง <laughs> สองสามยก มันใช้ทั้งเสียง คือคนคิดว่าพูดเบาๆก็ได้เพราะมีไมค์ขวัญจะกด volume ไมค์ให้ต่ำที่สุด
อา
แล้ว project เสียง
อือฮึ
เสียงเราจะกังวาน เราไม่แบน
ฮะ
เสียงที่มันเอ็กโคเนี่ย คนจะฟัง
อืม
แต่เสียงที่มาจากคอเฉยๆ มันไม่มี power คนก็จะเลือกไม่ฟัง
อืม อืมนอกจากการสอนแล้วเนี่ยการสื่อสารเทคนิคกิมมิกอะไรที่อาจารย์ได้จากประสบการณ์20 ปีที่ถ่ายทอดต่อให้กับคนที่อยากสื่อสารบ้างอะครับ
อืม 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 ค่ะ คนที่มีพลังในการสื่อสารมากที่สุด คือคนที่เข้าใจ audience มากที่สุด
อืม
เพราะทุกวันนี้ผู้รับสารมีอำนาจมากกว่าผู้ส่งสาร
ฮะ
เพราะเขามี choice ทำไมเขาต้องเลือกฟังเราอะ
อืม
ก็ข่าวก็ข่าวเดียวกัน เขาไปฟังเล่าข่าวดีกว่าไหมนะหรือว่าเขาจะฟังการรายงานข่าวเชิงเจาะลึก
ครับ
เราจะเล่าอย่างไรที่เราได้ใจเขามากที่สุด มันถึงต้องกลับมาที่เฮ้ยวิเคราะห์คนดูดิ
อา
ใช่ไหม
ฮะ
และในขณะเดียวกันเวลาที่เราสื่อสารทุกคนจะคิดว่าส่งส่งส่ง
อืม
แต่นักสื่อสารที่ดีมันต้องมี creativity อะค่ะ
อะฮะ
มันต้องมีความคิดเชิงวิพากษ์แล้วมันต้องรู้ว่ามันจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไร ไม่ต้องมานั่งรอคนบอกว่าต้องทำยังไง
อืม อย่างเคสล่าสุดเนี่ยไม่แน่ใจอาจารย์ตามหรือเปล่าอย่างนายกของสิงคโปร์ตอนที่มีเรื่องกำแพงภาษี
ไวมาก
อืม
ออกมาเลย แล้วก็
ฮะ
โถทุกคนแทบร้องไห้อยากเป็นคนสิงคโปร์เพราะเรารู้สึกว่า
อา
เออเนี่ยคือ leader ที่เราตามหา
ฮะ
leader ที่เรารู้สึกว่าเมื่ออำนาจไปอยู่ในมือเขา เขาพาเราพ้นภัย
ครับ
แล้ว เขาก็ไม่ได้สื่อสารดีนะก็อาตี๋คนหนึ่ง plain ๆแต่เวลาเราฟังเขาคิดมาแล้วอะ
อืม อืม
เขามี problem solving เขาไม่ได้มาเพื่อกระตุ้นความรู้สึกเพื่อพวกเราต้องรักชาติไม่ work
ฮะ
แต่เราจะร่วมกันหาทางออกแปลว่าเราต้องตระหนัก ว่าเรามีปัญหาร่วมยังไงคืออย่ามาโลกสวยเพราะโลกสวยไม่ได้พาเมืองไทยไปไหน
อา ฮะ
ใช่ไหมคะแต่พอเขาบอกว่าเฮ้ยพวกเราจะเจอปัญหานี้ร่วมกันนะ
ครับ
แต่มันจะต้องมีวิธีนะและพวกเราจะหาวิธีร่วมกันแต่อย่ามาอยู่แบบไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนายกให้ทางออกได้ยังไงมันโลกมันไม่ได้อยู่ในมือผู้นำโลกมันอยู่ในมือของคนทุกคน
อืม อืม อา
อา
อย่างนายกของสิงคโปร์เนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ย
อืม
ฝั่งของคนฟังเนี่ยก็ต้องแยกแยะได้เพราะว่าเขามา
อืม
deliver ข่าวร้าย
ใช่
ถ้าแยกแยะไม่ได้นี่ก็คือนอยกันได้แต่ว่าเขาเลือกว่าเฮ้ยพูดประมาณเนี้ยคนได้รับรู้ความจริง
ใช่ ใช่
โดยที่ไม่ paranoid ไม่ตื่นตระหนกเกินไป
ถูกต้องถูกต้องอันนั้นน่ะคือการมีความคิดเชิงวิพากษ์เขาไม่ได้มาแบบพวกเราจะแย่แล้วนะครับทุกคน
ครับ อา
ไม่นี่อันนั้นคือกระตุ้นอารมณ์กระตุ้นอารมณ์เอาไปไหนอะก็มีแต่ทำให้ตูมตามแล้วก็ไม่หาวิธีการแก้ปัญหา
อา อาจารย์น่าจะเฝ้ามอง Public Speaker เก่งๆมาตลอดมีคนโปรดไหมครับ
ใครนะที่เพิ่งลาออกแคนาดา
Justin Trudeau ฮะ
ขวัญจำไม่ได้ว่าวันที่เขาลาออกหรือวันที่เพิ่งเกิดเรื่องทรัมป์เนี่ย ขวัญนั่งดูเขาพูดแบบโอ้ เว้ยใช้ได้เลยคือ ก็รู้แหละว่าหายนะกำลังมาแต่เขาก็มีวิธีที่ทำให้ทุกคน
ฮะ
ต้องอยู่ให้ได้
ฮะ
เมื่อหายนะกำลังมา
ฮะ
แล้วเราจะหาวิธีอยู่ร่วมกันให้ได้อย่างไรคือมันไม่ต้องมานั่งปัดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะก็มันเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องยอมรับว่าเรากำลังมีปัญหานะ
ฮะ
แต่พวกเราไม่ทอดทิ้งกัน
ฮะ
แล้วพวกเราซึ่งคือกลุ่มผู้นำและพยายามหาทางออกเรากำลังทำอะไรอยู่
ครับ
ขอให้ทุกคนร่วมประจักษ์กับการเดินทางนี้
ครับ
อย่างนี้มันก็น่าฟังไงคะดังนั้น Public Speaker ที่ดีเนี่ยนอกจากเขาจะรู้ว่าตัวจริงของเขาไม่ใช่ตัวตนนะตัวจริงไอ้ authenticity ของเขา
ฮะ
ลักษณะท่าทางกิริยา tone of voice เขาต้องรู้ว่าใครคือ audience ของเขา
ครับ
เขาจะพูดเพื่อให้ audience เหล่านี้เกิดอะไรขึ้นแล้วมันเกิด share feeling กันหรือเปล่า
อืม
อันนั้นน่ะคือคนที่แบบ ว้าว
การสื่อสารมันเป็นพาหนะของอะไรได้อีกบ้างอะครับ
การสื่อสารทำให้คนฉลาดได้
ครับ
<laughs> อันนี้พูดแล้วก็จะช้ำ คือการสื่อสารที่ดีมันต้องทำให้คนฟังได้รับ คุณค่าของสิ่งที่สื่อออกมาแล้วแยกแยะก็มันก็กลับมาที่ critical thinking เนาะ
ฮะ
คนฟังหรือ audience มันต้องแยกแยะได้ว่าอันนี้ให้คุณค่าอะไรอันนี้ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรแต่กระตุ้นอารมณ์
อา
แล้วก็ต้องเลือกได้ว่าจะเสพสื่อลักษณะไหน
ฮะ
ทีนี้ถ้าในประเทศที่มีแต่ สื่อที่กระตุ้นอารมณ์ คนโง่นะ
อืม
คนโง่แล้วก็คนก็จะติดกับอยู่กับเรื่องของอารมณ์ แล้วก็จะเอาเวลาที่ควรจะไปสร้างมูลค่าและคุณค่าอื่นๆ หมดกับ การคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่ได้ทำให้ประเทศเคลื่อนไปไหนเลย
อา
แต่ จริงๆมันจะกลับมาในเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งก็คือ ถ้ามองในอุตสาหกรรมโดยรวมอะ
อืม
ประเทศอื่นมันกำลังวิ่งไปเอาแค่ใน Southeast เวียดนาม
ครับ
สิงคโปร์กำลังวิ่งเร็วกว่าเมืองไทยเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คือ เขาไม่ได้มี tradition ของการ top down อันนี้ซึ่งมันจะเข้ากับเรื่องสื่อด้วยนะครับ
ครับ
คือ top down แปลว่าใน การทำงาน
อืม
พนักงานรอฟังคำสั่งเจ้านาย
อืม
การแก้ปัญหาเมื่อมีปัญหาอะไรเดินไปฟ้องนาย แต่ให้นายแก้
ครับ
ฉันไม่แก้แต่นายก็รู้สึกว่านายต้องแก้
ครับ
เพราะนายเป็นนายนี่คือ leadership แต่ถ้ามัวแต่ top down top down เราไม่ไปไหนนะ เพราะนายมันมีอยู่คนเดียว แต่มันมี
ครับ
staff เป็น10เป็นร้อย แต่ถ้าเราสามารถทำให้ staff เป็น10เป็นร้อย เข้าใจคุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเองมี voice และหา solution เองได้ tempo ของการเคลื่อนไปข้างหน้ามันเร็วกว่าปล่อยให้คนคนเดียวคิด อันนี้มันก็กลับมาที่ เพราะคนไทย ไม่เคยเรียนรู้ว่าตัวเองมีอำนาจ
อื
มีสิทธิ
มครับๆโอ้
มีเสรีภาพ และมี creativity เป็นของตัวเองได้
ครับ
คนไทยเลยไม่เคยใช้ critical thinking และ problem solving อะไรเลย
อื ม อืมอืม
เพราะเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีอำนาจ
ครับ
เกิดปัญหาพืชผักผลไม้ปลูกไม่ได้ เดี๋ยวนายกก็คงจะมาช่วยตรงนี้อบต.แล้วทำอะไรที่เป็นการแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนหรือยัง
ครับ
แต่เราถูกตัดว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนสอนหนังสือ พอบอกนักศึกษาว่างี้งี้งี้เดี๋ยวหนูต้องถามแม่หนูก่อน
อืม
<laughs> ครูนี่คือมองตามปนแบบ จะพูดยังไงวะ เราจะบอกว่าหยุดถามแม่แต่เราก็บอกว่า หนูต้องคิดเองเป็นแล้วนะ นี่มหาวิทยาลัย
อืม
ทำไมหาทางออกของปัญหาด้วยลำแข้งของตัวเอง
อืม
ไม่ได้ พ่อแม่ไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิต วันก่อนดูคลิป ฝรั่งคนหนึ่งพูดดีมากเขาให้สัมภาษณ์แล้วเขาเป็น หมอเนี่ยนะแล้วก็เป็นจิตวิทยาเด็ก แล้วเขาก็บอกเลยว่า
ครับ
พ่อแม่ทุกวันนี้เลี้ยงลูกผิด เพราะอยากให้ลูกรักตัวเอง
ครับ
พออยากให้ลูกรักตัวเองก็เลยไม่ให้ลูกเจ็บ เลย หรือให้ลูกโมโหหรือขัดใจลูกเลย แต่นั่นคือการสร้างให้เขาล้มและลุกไม่เป็น
ครับ
พอล้มและลุกไม่เป็นทุกอย่างพึ่งพ่อแม่ตลอดชาติ ก็กลับมาที่เดิม แม่แก้ปัญหาให้หน่อย แม่ทำอันนี้ให้หน่อย หนูสอบตกแม่ไปคุยกับอาจารย์ให้หน่อย อะไร <laughs> คือถ้าเราอยู่กันในประเทศที่รันด้วยวิธีการแบบนี้เรา ประเทศไทยจะเอาอะไรอ่ะ จะไปไหนอ่ะ อันนี้ น่ากลัวนะคะ น่ากลัวมาก แล้วก็ขวัญสู้คนเดียวไม่ได้นะ
ครับ
ถ้าเราไม่เรียนรู้ว่าเรามีสิทธิ์ มี voice มีศักยภาพที่จะใช้สมองในการมีความคิดสร้างสรรค์เนาะมี critical thinking แล้วลุกขึ้นมา solve ปัญหา
อืม
ด้วยตัวเราเอง
อา
เราไม่หลุดกับดักของการเป็นประเทศกำลังพัฒนา เป็นกำลังพัฒนาตั้งแต่ขวัญเกิดอะนี่ <laughs> อยู่มาค่อนศตวรรษก็ยังกำลังกำลังกำลัง เมื่อไหร่จะพัฒนาสักที
อาจารย์ทำโครงการที่เรียกว่า ARTiculateThailand
ค่ะค่ะค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ก็คือพอสอนที่มหิดลไปสักพักเนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยไอสิ่งที่เราสอน ถ้ามันทำให้นักศึกษาสามารถเป็น Content Creator มี Public Speaking มี Creativity เนาะเริ่มที่จะลุกมา solve ปัญหาต่างๆ แล้วก็มี Critical Thinking เนี่ย คือเราทำจนล่าสุดเนี่ยตอนนี้เมืองไทยกำลังไปในเส้นที่ว่าจะต้องมีการ certify จาก accreditation ข้างนอก ล่าสุดเราเป็นหลักสูตรนานาชาติ หลักสูตรแรกของนิเทศศาสตร์ที่ได้ certify จาก AUNQA ซึ่งก็คือในอาเซียนทั้งหมดรวมกัน แล้วเขาเป็นลักษณะที่เรียกว่า outcome based คลาสนี้ you set ว่าเด็กจะต้องเป็นอะไร
ครับ
ได้อะไรเมื่อเรียนจบ outcome based ใช่ไหม outcome ก่อน เสร็จแล้วจะสอนอย่างไรให้ได้ในสิ่งเหล่านี้
อา
เสร็จแล้ววัดผลอย่างไรว่าสอนแล้วไอ้ที่เซตไว้ใช่แน่ เขาให้อิสระในการที่เราจะเซตว่าคลาสนี้เด็กต้องได้อะไรเมื่อเรียนจบ ไม่ใช่เด็กต้องได้ A เท่าไหร่ มันก็เป็น core content มากขึ้นใช่ไหมพอเราได้เป็น outcome base แล้วเราเริ่มเห็นว่าเออเด็กเด็กเปลี่ยนไป
ครับ
เด็กเริ่มมี critical thinking เด็กเริ่มรู้สึกว่าเขาสามารถใช้ creativity เพื่อให้ คือเราไม่ได้มานั่งใส่ framework ว่าต้องเท่านี้นะ ดิ้นไม่ได้เลยนะ แต่เรา framework เราหลวมมาก แต่ไปให้ถึงอันนี้นะ แล้วหาทางเองได้นะ แล้วข้าพเจ้าเป็นแค่ facilitator นะ จะไม่มานั่ง lecture สอนแล้วแก้ปัญหาให้นะ
อา
ทุกครั้งเนี่ยตอนท้ายคลาสก็จะเป็น group discussion ว่าโปรเจกต์ที่ทำไปถึงไหนถึงไหน เด็กในแต่ละส่วนของกลุ่มก็จะต้องอธิบายว่าของตัวเองเกิดปัญหาอะไร
ครับ
ครูเนี่ยไม่แก้ให้อ่ะบอก solution มา
อืม
เขาก็ต้องคิดไงเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขามาคุยกับอาจารย์เนี่ยเขาจะเอาแต่ปัญหาแล้วมา อาจารย์จะแก้ยังไงดี ไม่ตอบอ่ะมี solution กี่อันแล้วมาช่วยกันเลือกใช่ไหมคะพอเราทำระดับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work แล้วก็เบื่อที่ <laughs> มันจะมี say ในภาษาอังกฤษว่า those who can't do teach
อา
แล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเพราะฉันดูได้ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราสอน communication เราสอนนักศึกษาแล้ว แต่มันเกิดการเปลี่ยนตลอดเวลา
อืม
ในโลกใบนี้
ครับ
Research จะทำได้ แต่ก็ Research มันอยู่ขนาดนี้ในแง่ขององค์ความรู้ แต่เด็กปริญญาตรีอยู่ตรงนี้เองนะ
อืม
ดังนั้นก็เลยมองว่าจะเอาความรู้ของเราไปใช้อย่างไรที่จะ bridge ตรงกลางให้ได้ก่อน ก็เลยสร้าง Articulate Asia เพราะเราต้องการ bridge gap นี้โดยที่เอาความรู้แล้วก็ทักษะที่มีในเรื่อง communication creativity critical thinking problem solving เหล่านี้นะคะมาสร้างให้องค์กรต่างๆ แก้ปัญหา เพราะถ้ามันสามารถ apply ในโลกแห่งความเป็นจริงของการทำงานได้ เด็กก็จะ ready made
อืม
พร้อมกับเข้าไปทำงานในอุตสาหกรรมได้เลย
จากที่พูดว่า those who can do teach มันคือว่า
Pain point <laughs> เป็น
those who teach also can do
pain point ใช่
ใช่ปะฮะ
ใช่
เพราะว่ากว่าจะมาสอนได้เนี่ย
เออ
อาจารย์ก็ต้องไปทำมาก่อนไปสัมผัสงานจริงมาก่อน
ค่ะ ค่ะ เพราะมันมีอาจารย์ที่ไม่เคยทำในสิ่งเหล่านั้น แต่โดนให้สอนเนี่ย
ครับ
น่าสงสาร น่าสงสารมากสงสารทั้งเด็กและสงสารทั้งอาจารย์ เพราะว่าก็ไม่ใช่ความผิดเขา แต่ถ้าเขาไม่ได้มีประสบการณ์จริง
ครับ
เวลาที่เขาจะ deliver สิ่งที่มันเป็นทักษะ มันจะตื้นเขินมาก
ฮะ
อันนี้มันเป็นประเด็นใหญ่ในสังคมการศึกษาเหมือนกัน
ครับ
โดยเฉพาะถ้าสังคมการศึกษาอยากจะสร้างนักศึกษาให้ work ready อ่ะคือจบแล้วทำงานได้เลย
ฮะ
ไม่งั้นเนี่ยเวลาไป internship visit เวลาส่งเด็กไปฝึกงานก็จะไปคุยกับนายจ้าง
ฮะ
นายจ้างก็จะบอกเลยว่าเฮ้ย pain point ที่ต้องการคือมาถึงทำงานได้เลย ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาสอนงานได้ไหม สถาบันการศึกษาก็ต้องกลับมามองตัวเองทำอย่างไร ทีนี้
ฮะ
ถ้าครูไม่เคยเจอโลกภายนอกเลย ก็จะ lag behind เนาะ gap ก็จะใหญ่มากขึ้นมากขึ้น ท้ายสุดทุกคนก็บอกว่าอ้าวจะเรียนมหาวิทยาลัยทำไมเรียน Udemy ก็ได้
อา
แล้วไป intern ฟรีเอาดีกว่า
อา
นี่ไงคะถ้ามหาวิทยาลัยอยากจะยังอยู่เนี่ยก็เป็นหอคอยงาช้างไม่ได้นะ
ครับ
มันต้องกลับมาอยู่กับ industry ให้ได้จริง ๆ เมื่อก่อนมหาวิทยาลัยให้ในเชิงปรัชญา
ครับ
แล้วเวลาที่เราได้ในเชิงปรัชญาเชิงลึก เราจะมี critical thinking และ problem solving แต่ทุกวันนี้มหาวิทยาลัยต่างๆ เริ่มพยายามเป็นวิทยาลัยเทคนิค
ครับ
คือสร้างให้เด็กมี skill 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 แต่ไม่ได้สร้างปัญญา
อา
อ่ะพอเด็กออกไปก็มี skill แต่ขาดปัญญาใน
อา
problem solving critical โอ้
มันจะมี ปัญหาอยู่ดีนะถึงจุดหนึ่ง
มันเป็นหนูติดจั่นวนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยเฮ้ย
ฮะ
เราคงก็เหมือนกัน เราคงจะไปบอกให้ทุกคนในมหาวิทยาลัยทำนี้ทำเองก่อน
ฮะ
ทำเองก่อนก็จะต้องขึ้นนรกอะไรต่ออะไร <laughs> เจอสวรรค์บ้าง เหนื่อยบ้าง อาบเลือดบ้าง แต่สิ่งที่เราได้มันก็ให้ผลลัพธ์สูงมากในการได้กลับไปสอน เพราะทุกเทอมนี่ต่างกันไปหมดเลย
ฮะ ฮะ
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของ corporate ที่เราเจอ แล้วเราก็รู้ว่า
ครับ
เออ corporate ต้องการ soft skill เหล่านี้จริงๆ
ฮะ
ไม่ว่าจะระดับไหน
ครับ
ค่ะ
ครับอีกอันคือศิลปะการต่อรองครับอาจารย์
อืม
สักครู่อาจารย์แบบ
อืม
เกริ่นมาเรื่องนี้
อืม ค่ะ
teaser นิดหนึ่งได้ไหมครับว่าเออมีอะไรที่สอนได้ครับ
คือการเจรจาต่อรองขวัญว่ามันเป็น communication ที่สำคัญมาก
ครับ
บนโลกใบนี้ ณ
ฮะ
เวลานี้
อืม
มันต้องเป็นการเจรจาที่มันสร้าง value ร่วมกัน you ก็ได้ ฉันก็ได้ ฉันให้ในสิ่งที่ you ต้องการ และ you ก็เลยอยากให้ในสิ่งที่ฉันต้องการ
ฮะ
มันก็กลับมาที่ต้องมองเนาะว่าคนที่เรากำลังจะเข้าไปเจรจาด้วยเนี่ยเขาอยากได้อะไรจากเรา และเราห้ามคิดที่ว่าฟันฝ่าเพื่อจะชนะให้ได้
ฮะ
เพราะว่า win lose เนี่ยพอเราชนะคิดแล้วว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามที่ lose เนี่ย
ฮะ
ยอมรับความพ่ายแพ้
อืม
ได้อีกสักพักกลับมาใหม่ อันนี้ทุกระดับเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเนาะ
ฮะ
รัฐศาสตร์การเมืองหรือออฟฟิศหรือระหว่างเพื่อนร่วมงาน คือขวัญคิดว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันเข้าไปใน psyche ของเราว่าฉันต้องเป็นผู้ชนะ แต่ผู้ชนะมันอยู่ไม่ได้
อา
ในโลกที่ทุกคนก็ต้องการเป็นผู้ชนะ
ฮะฮะ
เราต้องทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเราชนะ
อืม
ร่วมกัน
ฮะ
แล้วมันก็อยู่ที่ศิลปะในการเจรจา
ฮะ
และเราห้ามเข้ามาในห้องเจรจาแล้วฉันต้องชนะ ฉันต้องชนะ เขาต้องยอมฉันและเดินออกไปอย่างเป็นผู้ชนะ อันนั้นมีแต่ในละครน้ำเน่าอ่ะ แต่ในโลกของความเป็นจริงมันไม่เน่าแล้วอ่ะใช่ไหมเพราะคนที่แพ้ ก็จะลองมองหาว่าเดี๋ยวจะแก้แค้นยังไง
อืม
มันก็ไม่จบ สงครามนี้ก็ไม่จบ
ฮะฮะ
จริง ๆ แล้วคนที่สอนได้ดีหลาย ๆ คนบนโลกนี้ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งของคนที่จะช่วยอาจจะ train ขวัญเนี่ย
ฮะ
คือพวกที่เจรจาตัวประกัน
ฮะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาเจรจาต่อรองตัวประกัน การเจรจาที่ high stake คือมันว่าด้วยความเป็นความตายเนี่ย มันจะเป็นการเจรจาที่อย่ามา win lose
ฮะสักตัวอย่างไหมครับอาจารย์อย่างเช่นกับคนใกล้ตัว
ที่มันมีปัญหามากที่สุดคือคนใกล้ตัว
อา
เพราะเราเนี่ยเต็มไปด้วยความคาดหวัง
ฮะ
ว่าเขาควรจะเป็นยังไง
ฮะ
ลูกต้องเป็นยังไง ลูกแล้วมันจะเป็นเรื่องแต่ I ฉันมาก่อนทำไมกลับบ้านดึกทำไมไม่ล้างจานทำไมได้ F ทำไมไม่ตั้งใจ โอ้ยไอ้ทำไมเนี่ยเด็กมันจะตอบยังไงอะหรือถามสามี
อา
ทำไมไม่พาไปเที่ยวอ๋อทำไมต้องทำงานดึกทำไมโทรไปไม่รับอ๋อเขาทำงานนะ ทำไมเนี่ยเลิกทำไมได้ละ เพราะทำไมไม่พาไปไหนค่ะบอก
อา
รถติดใช่ไหม
ฮะ
กว่าจะขับมาถึงบ้านขนาดนี้ มาวันนี้เมียนี้ให้ แล้วเราดูซิว่าเขาปล่อยอะไรออกมา แค่นี้มันชุ่มฉ่ำใจมากนะว่า
ฮะ
เมียที่รออยู่ที่บ้านเข้าใจเหลือเกิน แต่เวลาที่เราสื่อสารโดยเฉพาะกับคนที่ใกล้ชิดที่สุด เราจะเอาอารมณ์เรานำมากที่สุด
อา
เพราะรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เข้าใจฉัน
ฮะ
ใครจะมาเข้าใจใครมนุษย์มันมาจากไข่คนละฟองเนาะมาจากคนละพ่อคนละแม่ ถ้าเราตั้งต้นได้มากที่สุด เราควรจะทำให้เขาเข้าใจว่าเราเข้าใจเขามากที่สุด
ฮะที่บอกว่าเออทำไมไม่รีบกลับบ้านเนี่ยมันไม่ใช่คำถามด้วยซ้ำเนาะมันคือเราบ่นในรูปแบบของคำถาม
ใช่ ใช่
เพราะว่ามันไม่มีทางที่เขาจะตอบสิ่งที่มันถูกใจเราอยู่แล้วเออ
ทำไม <laughs> เออ
ให้เขา list มาแบบ 5ข้อว่าทำไมถึงกลับบ้านช้า
เออ ใช่ ทำไมไม่ได้เกียรตินิยม
อืม
ลูกบ้านข้างๆเขาได้ โอ้โฮอันนี้ขวัญแบบ อันนี้สงสารเลยนะ
ฮะ
คือมันก็จะมีพ่อแม่สองแบบ พ่อแม่ที่รักลูก แล้วกลัวลูกไม่ชอบตัวเองหรือเกลียดตัวเอง กับพ่อแม่ที่ไม่แคร์ว่าลูกจะรักหรือไม่ แต่ลูกต้องดีและเด่นเท่าลูกของเพื่อน
ฮะ
หรือลูกของคนข้างบ้าน ไม่งั้นหน้าฉันจะเสีย
ฮะ
ตรงไหนคือรักลูก
อืม
ตรงไหนคือความรักที่แท้จริงของลูก
ฮะ
ลูกเขาต้องมีอิสรภาพและดีที่สุดด้วยตัวเองไม่ใช่หรอ
ฮะ
อยู่ทำอย่าง
อืมอืมๆๆกับเพื่อนร่วมงานนะครับ
เนี่ย ให้เวลาไปตั้ง1 เดือนทำได้แค่นี้เหรอ
อืม
เจ็บ <laughs> เพราะว่าเวลาที่เราจะ judge ว่าคนคนหนึ่งทำงานได้แค่นี้ หันมาถามตัวเองหรือยังว่า brief อะไร
ฮะ
มันถึงมี Facebook อันนึงผมชอบมาก เขาใช้ brief <laughs> นะแล้วมันคือสิ่งที่ทุกคนเจอ เพราะว่าก่อนที่เราเหมือนกับก่อนที่เราจะสื่อสารอะไรออกไป เราต้องเอาให้ชัวร์นะคะว่าสิ่งที่คนคนนั้นจะได้จากการฟังเราเนี่ย มันครบทุก dimension
ฮะ
หลายๆคนก็คือ set expectation หลายๆคนคิดว่าฉันพูดแค่ 1 2 3 เขาจะเข้าใจถึง
ฮะ
50 แต่ปรากฏว่าคนฟังเข้าใจแค่ 1 ไม่มี 2 3 ดังนั้นไอ้4ถึง50 ไม่มีเลย แล้วพอผ่านไป 1 เดือน มันส่งมาแค่ 1
ฮะ
อันนี้ก็ผิดใจกันอีบอสก็ฉันพูดขนาดนี้ แต่อีกคนคนนั้นลูกน้องก็อธิบายแค่หนึ่งจะมาพูดถึงห้าเนี่ย อันนี้คือสื่อสารเลยอะแล้วก็พอมันมี expectation แล้วพอมันเป็น top down ลูกน้องจะไม่กล้าถามเพราะกลัวโง่อ่ะอีเจ้านายก็ assume ไปแล้วว่าคงเข้าใจ พอกลับมาอ้าว ผ่านไปแล้ว1เดือน ไม่ได้ผลอย่างที่ต้องการ นี่ก็คือกระบวนการสื่อสารเพราะมันไม่สร้าง empathy ก่อน มันไม่เช็คความเข้าใจกันก่อน ลูกน้องก็ไม่กล้าถามเวลาที่ไม่แน่ใจว่าทำได้ไหม เพราะว่ากลัวโง่ ตรงนี้ก็คือ critical thinking กับ problem solving ถ้าลูกน้องรู้สึกว่าใช่บอกว่าวะถามแล้วจะโดนด่า มันก็จะเป็น top down เจ้านายก็ต้องคอยแก้ปัญหาตลอดกาลไอ้ลูกน้องก็จะไม่มีวันสร้าง problem solving อะไร เพราะว่าถูกลดทอนสิทธิเสรีภาพและ voice ของตัวเอง มาด้วยกันหมดเลย แล้วองค์กรแบบนั้นก็จะเหนื่อยตลอด แต่นี่คือองค์กรไทยนะ เยอะมาก เยอะมากแล้วก็บ่น
Top down ตลอดไปนะองค์กรไทย
ใช่ แล้วก็บ่นว่าผลประกอบการทำไมไม่ไปไหน ถามตัวเอง ค่ะ
ยุคนี้ก็คือเป็นคำถามที่ต้องถามจริงๆว่าในยุค
ค่ะ
generative AI เนี่ย โลกของการสื่อสารเนี่ยจะปรับตัวไปกับคลื่นกับมันยังไงบ้าง
อืม อือฮึต้องใช้และต้องเป็นนายของ AI ในการใช้ คือจะบอกว่าไม่ต้องสู้โอ้โฮเลิกสู้เถอะไม่สู้แล้วไม่ทันเขาแน่ๆ
อืม
อย่างมหิดลเองตอนนี้ก็ประกาศแล้วว่าเฮ้ยสนับสนุนนะ AI ได้เลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจากนักศึกษาก็คืออยู่ใช้เลย แต่เราเซตเอาไว้ว่าถ้าสอบใช้ได้แค่
ฮะ
level ไหน ถ้าทำ project assignment thesis ใช้ได้แค่ level ไหน แล้วเวลาใช้อะไรก็ตามเนี่ย จะต้อง transparent นะก็คือบอก declare มาเลย ว่าเราใช้AI ตัวนี้เพื่อสร้างอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อทำ PowerPoint เพื่อสร้างcharacter เพื่อดัดแปลงเสียง เพื่อช่วยในการเลือกเพลงต้องบอกมา
ครับ
อย่างนี้ได้ค่ะ แล้วก็มันประหยัดเวลาเข้าไปเยอะ ซึ่งข้อดีคือถ้าเราให้ทุกคนใช้ AI เราเซตได้ว่างานต้องดีขึ้นกว่าเดิมมาก
อะฮะ
ทีนี้ถ้าบอกให้ใช้ AI แล้วทำไมงานมันแย่กว่าตอนไม่ใช้ AI มันมีปัญหาละ
มีคำพูดหนึ่งบอกว่าการ prompt
อืม
การตั้งคำถามเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม ใช่
ฮะ
ใช่ขวัญจะค้นพบงานลูกศิษย์ที่แบบ แกถูก AI หลอก <laughs> รู้หรือเปล่า
<laughs>
แล้วก็คนเหล่านั้นก็ prompt ไม่เป็น
อา
คิดว่าส่งอะไรไปแล้วก็ใช้เวอร์ชันฟรีกันเยอะนี่ไง
ฮะ
พอส่งอะไรไปเดี๋ยวก็จะได้สิ่งที่ดีที่สุดมามันไม่ใช่อ่านก็รู้ว่าไม่ใช่ภาษามนุษย์น่ะ
อา
คือทุกทีไม่ได้เขียนอย่างนี้ใช้อะไรบอกมันนะแล้วอุตส่าห์ใช้ทำไมไม่บอกว่าใช้อะไรแล้วก็จับต้องได้
ฮะ
คือขวัญรู้สึกว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนอกจากเราจะต้องโอบ AI เข้ามาเหมือนมีหมาตัวหนึ่งอะค่ะ
ฮะ
ซึ่งบางทีหมาก็จะ test เราตลอดเวลาและอาจจะฉลาดกว่าเราได้ในหลายๆครั้งและเป็นนายเราแต่เราก็ต้องฉลาดในการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับคู่คิดนี้
ฮะ
เพราะคู่คิดก็เบลอได้
อา
<laughs> มาหรือแบบส่งอะไรมาก็ไม่รู้ แต่มันทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดพลังสมองเพื่อที่จะเอาพลังสมองไปแก้ปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นให้ได้
อืมอันนี้สำคัญมากนะ
สำคัญมาก
อาเนี่ยนะครับ
สำคัญมาก
ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวให้เข้าสู่โลกของ
ใช่ค่ะ
AI
ใช่ๆๆ
อืม วันนี้ขอบคุณอาจารย์ขวัญมากเลยครับโอกาสหน้าขอมาให้ความรู้อีกนะครับจะเก็บ Case Study ต่างๆมาปรึกษาอาจารย์ครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ